คดีสุดสะเทือนขวัญแรงงานเขมรแทงเจสันแม่ค้าตลาดไทยเสียชีวิตอย่างโหดเหี้ยม หลังแค้นใจถูกไล่ออกเพียงสองวัน คดีนายสารัตเรศหรือดำลูกจ้างปอกมะพร้าวชาวกัมพูชา ผู้ต้องหาฆ่าปาดคอพิตตี้สาววัย ยี่สิบห้า ปี เสียชีวิตภายในบ้านพักย่านคูบอน คดีสะเทือนขวัญกรณีนายหนุ่ยติ้งต่างไม่มีนามสกุลอายุ สามสิบสอง ปี เชื้อชาติเดิมมาจากประเทศเพื่อนบ้านล่อลวงเด็กหญิงวัย หก ขวบจากสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส แบริ่ง ไปฆ่าข่มขืนเมื่อปลายปี ห้าหก การระดมกวาดล้างอาชญากรรมข้ามชาติและแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พบว่า สตม.จับกุมผู้ต้องหาในคดีอาชญากรรมข้ามชาติ หลบหนีเข้าเมืองและแรงงานต่างด้าวอยู่เกินกำหนดได้ทั้งหมด หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้า คน โดยเดือนมีนาคมปี ห้าเก้า จับกุมได้มากที่สุด หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบสอง คน ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเผยว่าการเร่งกวาดล้างอาชญากรรมข้ามชาติ คนต่างชาติผิดกฎหมาย เป็นไปตามนโยบายด้านความมั่นคงของรัฐบาล เพื่อป้องกันและปราบปรามไม่ให้บุคคลเหล่านี้ ใช้ประเทศไทยเป็นฐานการกระทำผิดและหลบซ่อนตัว แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าแม้จะเป็นกำลังแรงงานราคาถูก มีความสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจแต่ผลกระทบด้านสังคมที่ติดตามมา คือปัญหาอาชญากรรมและยาเสพติด มีแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายจำนวนมากแย่งงานกันเอง ขณะที่แรงงานต่างด้าวบางส่วนว่างงานแล้วผันตัวเป็นโจร ก่อเหตุลักทรัพย์ในชุมชนบ่อยครั้ง มีการทะเลาะวิวาทจากการดื่มสุรา และมีการลักทรัพย์จากร้านค้าในชุมชนที่อยู่นั่นเอง ทำให้คนไทยบางส่วนเกิดความหวาดระแวงและหวาดกลัว ทีมข่าวอาชญากรรม รายงาน